สิบห้านิ้วสองทางนะครับ ก็ชั้น อันนี้ชั้น G นะครับ ชั้น G เอ็น พี อี นะครับ เอ็น พี อี สาขา ห้างเซียร์รังสิตนะครับ ผม จะเดินเข้าไปข้างในดีไหม เขาจะว่าเราไหม เดินไปเลาะๆหน่อยแล้วกัน บริษัทณัฐพงษ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เขาโชว์ของไว้นะ เขาโชว์โชว์หน้าหน้าหน้าบริษัทเลย ก็มาเดินรับชมได้นะครับ มาเดินดูของได้นะครับ ลำโพงคอลัมน์นะ ตัวนี้เป็นของอะไรอ่ะ คอลัมน์นะครับ ปกติ สามหมื่นห้านะครับ ยี่สองสองหมื่นแปดนะครับ อันนี้สองหมื่นเก้า สองหมื่นห้า ก็เป็นการลดราคาอยู่นะครับ ด้านในก็เป็นสินค้าของเครือที่ร่วมนะ อันนี้หลักๆเลยเป็นของ เอ็น พี อี ชั้นสองห้างเซียร์รังสิตนะครับเอ้ยไม่ใช่สิ ตรงนี้เขาเรียกชั้น G นะครับ ชั้น G นะ ไม่ใช่ชั้นสอง นะครับ ก็อ่า เอ็น พี อี บริษัท อ่า เอ็น พี อี นะ สาขาเซียร์รังสิตนะ ก็อยู่ตรงนี้นะ ผมมาอัปเดตหลายรอบ แต่ว่าหลังๆก็ไม่ค่อยได้เข้านะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปเดิน อ่าเซิร์ฟเซิร์ฟนะ เรียกว่าเซิร์ฟเซิร์ฟ ผมไม่ได้ขออนุญาตเขานะ คือลองถ่ายไปดูสิ จะโดนเขาว่าไหมนะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรงนี้ อ่าสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่จะเอาไปประกอบ แอมหรือว่าทำ งานส่งอาจารย์อะไรพวกนี้นะ นี่มีพัดลมนะ แล้วมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะ เยอะแยะเลยนะตรงนี้ เอ็น พี อี นะครับ สาขาใหญ่ก็อยู่ บ้านหม้อนะครับ บริษัทณัฐพงษ์เซลล์แอนด์เซอร์วิสนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น rack นะครับ rack กล่อง rack ที่ใส่ เขาเรียกอะไร ใส่เครื่องมือใส่อุปกรณ์เสริมของ เครื่องปรุงของเครื่องเสียงนะครับ อันนี้สามพันนะครับ ประมาณ กี่ยูนะผมไม่รู้นะตัวนี้ สามพันกว่านะของ เอ็น พี อี นะครับ ก็ต้องบอกว่า ราคาของเขาก็การันตีแบรนด์นะครับ บางคนบอกว่าแพงนะครับคือจริงๆแล้วของ เอ็น พี อี ก็เป็นแบรนด์ที่ มั่นคงเป็นแบรนด์ใหญ่นะครับนี่ สองพันแปดนะครับ แล้วแต่ยูนะครับนะ แต่ว่าผมไม่ได้ผมเดินแบบ ไม่ได้ขออนุญาตเจ้าหน้าที่นะครับ นี่นะครับ ผมให้ดูราคาก็เก้าแปดพันก็มีนะครับ เราเดินเข้าไปยามจะด่าไหม ถือกล้องเข้าไปอย่างนี้ เอ็น พี อี นะครับ ใหญ่ใช่กล้องผมมันใหญ่ด้วยนะ ประเภทดอกลำโพงนะครับ ก็จะเป็นของเครืออื่นก็มีนะครับ เป็นอ่า My เอ็น พี อี นะครับ ก็เป็นบริษัทร่วมของ เอ็น พี อี นะครับนี่ดอกลำโพงต่างๆนะครับ ตู้ลำโพงนะครับ ผมไม่ได้ขออนุญาตเจ้าหน้าที่เลย ของ เอ็น พี อี นะครับวันนี้ สำนักงานใหญ่ ชั้นชั้น G นะครับ อันนี้ชั้น G ใช่ไหมครับ จะเป็นพวกตู้ลำโพงนะครับ ของบริษัทณัฐพงษ์นะครับ เอ็น พี อี อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูราคานิดนึงก็ได้ เดี๋ยวผมถ่ายรูปหน่อยเขาจะด่าผมไหม เจ็ดพันกว่านะ ตู้เสียงกลางนะครับ อันนี้เขาลดแล้วนะ จากราคาประมาณหมื่น หนึ่งพัน เหลือเจ็ดพันเจ็ดนะครับ ตู้ลำโพงสิบสองนิ้ว สองทางนะครับสามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะ อันนี้ก็ประมาณ ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ ตกประมาณ เก้าพัน กว่านะ อันนี้มันสิบนิ้วนะสองทางนะครับ สามร้อยวัตต์นะครับ <coughs> ของ เอ็น พี อี ก็ <coughs> เป็นแบรนด์การันตีแบรนด์นะครับ การันตีด้วยแบรนด์ของ เอ็น พี อี เองนะครับ บางท่านก็บอกว่าแพงนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือเขาการันตีของแบรนด์ของเขานะ นะครับ อันนี้ก็เป็น เอ็น พี อี นะครับ <coughs> ผมอาจจะไม่ได้พูดรายละเอียดนะครับ พวก mix ต่างๆนะ power mix นะครับ เดินมาตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น ในเครือของ เอ็น พี อี เหมือนกันนะ เป็น My เอ็น พี อี นะครับ My เอ็น พี อี ก็คือเป็น บริษัทร่วมของ เอ็น พี อี นะครับ ตู้ลำโพงอันนี้ สิบห้านิ้วสองทางสามร้อยวัตต์นะครับ เสียงกลางนะมั้งเนี่ย เจ็ดพันเก้า นะครับ ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ เก้าพันสองร้อย นะครับ เหลือ เจ็ดพันห้าร้อย ก็มีนะ เหลือห้าอ๋ออันนี้ลดเจ็ดลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาท ผมบอกราคาผิดนะครับ อันนี้ก็ ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ไม่ได้ขออนุญาตเจ้าหน้าที่นะ เดินถ่ายเลย <laughs> ยามมองหน้าแล้วเนี่ย อันนี้ก็ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาใบละปกติประมาณ ห้าพัน กว่า หรือ สามพัน กว่านะครับ นี่ กี่นิ้วเนี่ย สิบห้า นิ้วสองทางนะครับ ก็ชั้น อันนี้ชั้น G นะครับ ชั้น G เอ็น พี อี นะครับ เอ็น พี อี สาขา ห้างเซียร์รังสิตนะครับ ผม จะเดินเข้าไปข้างในดีไหม เขาจะว่าเราไหม เดินไปเลาะๆหน่อยแล้วกัน บริษัทณัฐพงษ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เขาโชว์ของไว้นะ เขาโชว์ โชว์หน้า หน้า หน้าบริษัทเลย ก็มาเดินรับชมได้นะครับ มาเดินดูของได้นะครับ ลำโพงคอลัมน์นะ ตัวนี้เป็นของอะไรอะ คอลัมน์นะครับ ปกติ สามหมื่นห้าพัน นะครับ ยี่สอง สองหมื่นแปดพัน นะครับ อันนี้ สองหมื่นเก้าพัน สองหมื่นห้าพัน ก็เป็นการลดราคาอยู่นะครับ ด้านในก็เป็นสินค้าของเครือที่ร่วมนะ อันนี้หลักๆเลยเป็นของ เอ็น พี อี